สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วนครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอลำนารายนะครับ จังหวัดลพบุรีครับอยู่ที่วัดลำนารายนะครับ วัดประจำจังอำเภอลำนารายนะครับ มาดูในส่วนภายนอกนะครับ ในส่วนของวัดลำนาราย นี่คือในส่วนของ กำแพงวัดนะครับ สวยงามมากนะครับ ในส่วนของซุ้มประตูนะซุ้มประตูนะครับ มีวัดลำนารายณ์เป็นพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์นั่ง ประทับที่ นาคเจ็ดเศียรนะครับ และในส่วนของ ที่เราเห็นนั่นคือเจดีย์รวมญาตินะครับเจดีย์รวมญาติ พี่ครับไอ้เจดีย์รวมญาตินี่ไว้เก็บ กระดูก เก็บกระดูกนะครับเนาะเป็นคนในพื้นที่เราหรือเป็นยังไงครับ
เป็นมาอยู่ที่นี่แหละจ้ะแต่ไม่ใช่อยู่ที่นี่โดยตรงหรอกจ้ะ
โอ้ครับครับ
อยู่ที่นี่นานแล้ว
แต่ว่าอันนี้คือเป็นกระดูกของ ญาติพี่น้องเข้ามาไว้กัน โอ้นะครับเป็นเจดีย์รวมญาติคือเก็บอัฐินะครับ เก็บอัฐิ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกตระกูลใหญ่ๆอะ
โอ้เป็นตระกูลใหญ่
จ้ะพวกนิยมชัยอะไรเงี้ย
เป็นคนมีตังค์เนาะ
ใช่ใช่
เป็นคนมีตังค์นะครับเป็นคนมีตังค์ในพื้นที่คณะ
เขามาสร้าง
คหบดี เป็นคหบดีของคนในอำเภอลำนารายณ์นะครับ ก็เนี่ย ครับขอบคุณพี่มากครับ มาจากขอนแก่นครับ จะไปสระบุรี เห็นสวยก็เลยแวะดูครับ นะครับ ก็ ในส่วนเข้ามาด้านในนะครับ เข้ามาด้านใน ก็จะเห็นในส่วนของเรียกว่า ป้ายรำป้ายวัดนะครับรำวัดลำนารายณ์นะครับ ในส่วนของ ประติมากรรมนะครับประติมากรรม แล้วก็พระพุทธรูป นะครับ เก็บอัฐิคหบดีนะครับ คนมีตัง ในอำเภอลำนารายณ์นะครับ ในส่วนด้านหน้านี้จะเป็นพระนารายณ์นะครับ แต่พอดี แสงไม่พอนะครับและขณะเดียวกันนี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ขอ บารมี พระนารายณ์เจ้าแม่กวนอิมได้คุ้มครองแฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ในส่วนของ บันไดขึ้นลงนะครับ ด้านขึ้นด้านนู้นลงด้านนี้เป็น พญานาคนะครับพญานาคสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ก็ เรียกว่าเป็นประติมากรรม ในส่วนของประจำอำเภอเลยทีเดียวก็ว่าได้ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันครับ ตู้ไปรษณีย์สมบุญครับ เดี๋ยวมาทำบุญ บริจาคโลงศพด้วยนะครับ ญาติมิตรเดี๋ยวเราทำบุญโลงศพ นะครับ แล้วก็ในส่วนของทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้มีพระคุณ นะครับ นี่คือบริเวณ ในส่วนของเราวัด อุโบสถ อุโบสถนะครับอุโบสถหลังสวยงามมากเหมือนกัน ก็เป็นสถานี2นะครับ ในโปรแกรมเที่ยวด้วยทำงานด้วยนะครับ ก็พาแฟนคลับ เที่ยวชมวัดวาอารามวันหน้าอาจจะออกแต่เช้าหน่อยแล้วเราไปที่ เขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์กันนะครับ ครั้งหน้าครับสัญญากันไว้นะครับ ครั้งนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามกันเป็นกำลังใจกันครับ สวัสดีครับ